สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันเคยอาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ มองแล้วควรช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมาตึกและฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึกไหม ว่าชีวิตคุ้มค่าเมื่อมีใคร สักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ อาจมีสักครั้งที่เราสองคน ผ่านทางเรื่องโลกวนอยู่ใกล้ๆกัน ใบไม้เพียงใบ หนึ่งหล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมือง กว้างใหญ่ หมอกและไฟช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพง ซึ่งมา ตึกรับฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึกไหมว่าชีวิต คุ้มค่าเมื่อมีใคร สักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้ว่ามันแสน กว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงหากันจนเจอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราชาวคอนนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย